นำเสนอโดย Man City Fan Thailand บาซ่าวางแผนฉกฮาลันด์ ยอดกระปุกรอบาซ่าจ้องสอย 150 ล้านปอนด์ฉีกสัญญาฮาลันด์ปี 2025 90min เว็บลูกหนังปูดข่าวบาร์เซโลนาวางแผนจ่ายค่าฉีกสัญญาเออร์ลิ่งฮาลันด์กองหน้าของแมนเชสเตอร์ซิตี้ในอีก 2 ปีข้างหน้า รายงานอ้างว่าหัวหอกวัย 23 ปีเซ็นสัญญายาว 5 ปี ตอนย้ายมาอย่างเอทิฮัดสเตเดียมโดยมีการสอดเงื่อนไขต่างๆ เอาไว้มากมาย หนึ่งในนั้นก็คือการมีค่าฉีกสัญญา 150 ล้านปอนด์ตั้งแต่ปี 2025 เป็นต้นไป และตัวเลขจะลดลงเรื่อยๆ ในปีต่อๆมา แม้บาซ่ายังคงประสบปัญหาทางด้านการเงิน แต่ช่วงเวลาที่ยังเหลืออีกนานทำให้พวกเขามีความพร้อมในการหาตัวแทนของโรเบิร์ตเรวานดอฟสกี้ เรือใบสีฟ้าพยายามอย่างหนักในการโน้มน้าวฮาแลนด์และลาฟาเอลล่าพิเมนตาเอเย่นให้ถอนเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาออกไป โดยพร้อมตอบแทนให้เขาเป็นนักเตะค่าเหนื่อยแพงที่สุดในพรีเมียร์ลีกหรือเพิ่มค่าเหนื่อยเป็น 500,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ อย่างไรก็ดีดูเหมือนว่าที่ผ่านมานั้นข้อเสนอดังกล่าว ยังไม่โดนใจแคมป์ของหอกทีมชาตินอร์เวย์สักเท่าไหร่ เลยยังทำให้ไม่มีข้อสรุประหว่างหัวหอกร่างยักษ์กับสโมสรซิตี้ยิ่งไงซะบาร์เซโลนาอีก 2 ปีข้างหน้าค่อยมาว่ากันใหม่แล้วกันนะครับ แต่เอาจริงๆ งานนี้จะวางแผนนานไปหรือเปล่าครับบาร์เซโลนา บาร์ซ่าสะดุ้ง กุนโดกันเดี้ยงเพิ่มเกมทุบตราไก่ บาร์เซโลนาอาจจะพลาดใช้งานอิลคาย กุนโดกันกองกลางกัปตันทีมชาติเยอรมนีหลังเขาได้รับบาดเจ็บจนถูกเปลี่ยนตัวออกในเกมที่พบกับฝรั่งเศส เกมดำเนินไปจนถึงนาทีที่ 25 กองกลางวัย 32 ปี ได้ทรุดตัวลงนั่งกับพื้นสนาม หลังฝืนเล่นมาได้สักพักก่อนจะเผยให้เห็นถึงอาการบาดเจ็บที่หลังของเขาในตอนที่เจ้าตัวเดินออกจากสนาม รูดี้โฟเลอร์ได้ให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวหลังเกมโดยกล่าวว่ากุนโดกันมีอาการบาดเจ็บที่หลังของเขา แต่ในเบื้องต้นไม่มีส่วนไหนแตกหัก ล่าสุด Sky Sport 1 ได้อัปเดตอาการบาดเจ็บของกุนโดกัน ระบุว่ากองกลางคนใหม่ของบาร์เซโลนามีรอยช้ำที่กระดูกเชิงกรานอย่างรุนแรง หลังจากการเข้าปะทะในเกมกับฝรั่งเศส การตรวจโดยละเอียดจะมีขึ้นอีกครั้งตอนที่นักเตะกลับไปรายงานตัวกับบาร์เซโลนาเพื่อให้ได้ผลการตรวจที่ชัดเจน ซึ่งรวมถึงการคาดการณ์เวลาพักฟื้นที่เป็นไปได้ด้วยเช่นกัน บาร์เซโลนามีคิวจะเจอศึกหนักในวันเสาร์นี้ที่จะพบกับเรอัลเบติสก่อนจะเข้าสู่โปรแกรมฟุตบอลยุโรปในอีก 3 วันให้หลัง ในการเจอกับรอยัลแอนเวิร์ปในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก งานนี้บาร์เซโลนาคงอาจจะต้องเสียกุนโดกันไปอีกสักระยะเลยละครับ แล้วเรามาติดตามกันว่าการบาดเจ็บของเขาจะมากหรือน้อยขนาดไหน แล้วแฟนๆนะครับ คิดเห็นกันอย่างไร คอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ อัปเดตข้อมูลข่าวสารแมนซิตี้ก่อนใคร หากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารของแมนซิตี้ และที่สำคัญหนึ่งการแชร์ของท่านคือกำลังใจอันมีค่าสำหรับทีมงาน และช่อง Man City Fan Thailand ได้เดินหน้าทำคลิปดีๆ ต่อไป ยังไงก็ขอกราบงามๆสักล้านครั้งล่วงหน้าสำหรับการแชร์นะครับ หากคุณคือสายเลือดแมนซิตี้เราคือพวกเดียวกัน